รูปก็ได้
ขออนุญาตบาดคำถ่ายรูปเด้อผู้ขา
คันแม่นองค์นาคีนาคาองค์ใดบ่ติงอยู่เออ
ว่าหันเพิ่นอยู่นำกันเลยเด้ ว่าหันเพิ่นเออ
ที่ที่ขึ้นมาแบบจำศีล
ให้มีโชคมีลาภ
ถือศีลภาวนากะ
ไปไส
สี่เลยเหรอ
นั่นเลย ที่โต
สี่
โอ้โฮขออนุญาตบาดคำ
เอาไปใกล้ๆดู สองสองสามสี่
เอาไปอีกเลยว่า
น้อยไปอีกน้อยน้อยไปอีกน้อย
ฮะ
เอออยู่นี่ล่ะอยู่นี่ซูมเอา
ออกมาปรากฏ
ซูมแล้ว
อันนั้นอันนั้น
ตัวให้ได้ภาพถ่าย
อันนั้นคือมีหัวสองหัว
อ๋อค่ะมื้อนี้เดิน
มีสาม
บ่ต้องตื่นต้องท่วงดอกเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ย
จงกรมค่ะพี่น้อง อืมมาเดินจงกรม
มีสี่อุ้ยน่ารักอุ้ย
พี่น้อง
อุ้ยน่ารัก
พอดีมื้อนี้หมอลำอวยพร มาจำศีลถือศีลอุโบสถค่ะพี่น้อง เดินจงกรม
บ่ต้องตื่นดอกบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อบ่ได้เฮ็ดหยัง
อ่าพอดี พี่น้องเพิ่นเดินจงกรมรอบโบสถ์
เจ้าอยากบ่ที่เจ้าสิเห็นแบบนี้
รอบอุโบสถค่ะ
บ่บ่ได้เฮ็ดหยังเด้อ
ก็เลยมาเห็น
บ่ต้องตื่นต้องท่วง
พวกผู้ข้าก็ขออนุโมทนาบุญนำเด้
งูเขียวค่ะสี่
อ
โตว
สาธุ
อืม เพราะว่าบอกบอกอยู่ว่า
โชว์บารมีแหน่ปู่เอ้ยย่าเอ้ย
ไปล่ะ
พอดีข้อยก็บอกว่า
ไปทางไหนอีก
อั่น เชิญ อั่น พญานาค อยู่วัดสระศิลา
โชว์บารมีแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยน่ารัก
มาเอ่อสาธุนำค่ะ
อืม
มาทั้งสี่เลยค่ะ มาทั้งสี่องค์เลยค่ะพี่น้อง นี่อยู่วัดสระศิลาค่ะข้างอุโบสถค่ะพี่น้อง
อยู่รวมกันสี่เลย
บ่ต้องย้านเด้ อ
แม่นเบิ่งอย่าเบิ่ง
อุ้ยกล้องข้อย
ตาหัก
มองเบิ่งเฮาเด้
เออ
นี่
สองหัวพี่มาเบิ่งเฮาเด้
อิหยังมันสิหลายปานนี้เนาะ
กับอันนี้หัวหนึ่ง เออ
ป้ามันบ่แม่นธรรมดา
อันบ่ปรากฏเนาะ
เออเบิ่งเบิ่ง
เดะ
ปรากฏ
เบิ่งมองเบิ่งเฮา
อาเออ
ก็สิพ้อฮอดสี่ตัวพร้อมกันเนาะ
บ่ต้องตกใจเด้อ
บ่ได้เฮ็ดหยังเด้อยืนเบิ่งซื่อๆลูกหลานบ่เคยเห็น
อืม โชว์บารมี เออ มาเอาบุญนำลูกนำหลาน
ปรากฏให้ลูกหลานเห็น
อืม ถือศีลอุโบสถนำกัน เบิ่งแหน่เปียงส่องหน้าบ่บอกแว่ๆมา
สัพเพ สัตตา
อันนั้นบ่ปลาตัวนี้ใหญ่พร้อมใหญ่คัก
ใส่ที่สี่คือบ่เห็น
นั่นเด้เห็นบ่
ปลาปลา
นี่
ปลา
อ๋อ
จับชัดบ่
ชัดบ่น้อยชัดบ่
พู้น
โอ๊ย นู่น
บ่แม่นห้าติป้าน้อยรึ รึลงไปแล้วขึ้น
หนึ่ง
เอาอยู่หันสองเด้นั่นพัน
สอง
ฮะ
อยู่หันสองก็แม่นติพัน
เออ
เอ้า อยู่หั้นสอง
พันอยู่หันสอง
เอ้า บ่แม่นหลายกว่านั้นติ
อุ๊ยบ่แม่นหลายอยู่ติซั้นมันสิเพิ่นสิตกน้ำเดะน่ะพัน
บริวาร บริวารล่ะมั้ง
นั่นสองไอ้พันนั่นนั่นเกี่ยวกันอยู่นั่น
อยู่หั่นสองสองหัวบ่
วิสาธุ
อ้าวอยู่หั้นสอง
สอง
มีสามแล้วบัดนี้ขึ้นสามแล้ว
อุ๊ยแต่อยากหัวแท้
เกี่ยวกันสามตัวด้วยนั่นพัน
อุ๊
สามตัวเกี่ยวกัน
ยมางามแท้ มางามแท้
กลับไป
สามแล้วนี่
ปู่เอ๊ยย่าเอ๊ย
ไปนั่น
ไปแล้วกำลังไปนั่นกำลังไปทางนี้เจ้าของบ่เห็นแต่นี่
ไปแล้วนั่นเด้ คือมาสวยมางามแท้น้อ มาเป็นบุญหูบุญตา
ถึงพ่อถึงแม่ถึงลูกละมั้ง
เออ
เกี่ยวกัน
มาเป็นบารมีให้ลูกให้หลาน
ว่าหันเราเห็นเจิ้ง
อืมสิ
ได้เห็น
ว่าหันเราว่าหันเราเห็นเกี่ยวกันอยู่สี่ตัว
ลูกหลานก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเด้อ ปู่เอ๊ยย่าเอ๊ย องค์โอรสองค์ธิดาก็ได้
ลงมา ไป
ลูกหลานถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล
เกี่ยวกันอยู่หันสามหรือสอง
สามค่ะ
เกี่ยวกันอยู่หันสามสามตัวพี่น้องอยู่พู้นน่ะสี่สามหัว
สาม แม่นเดี๋ยวกำลังเลื่อยกำลังเลื่อย
อ่ากำลังเลื่อยอยู่นี่ตัวหนึ่ง
มากะ
อืมเห็นบ่
มาให้โชคมาให้ลาภให้ลูกหลานหมด๊
ปื ดงวดนี้จัดไปค่ะพี่น้องเกี่ยวกันสามตัว
เคราะห์หมดเข็ญหมดทุกข์หมดโศกเด้ อ
เป็นกลุ่ม
บ่ได้เกี่ยว
ตอน
แล้วติ
ตัวหนึ่ง
ตอนแรกอยู่สี่เด้ตอนตอนแรกเกี่ยวกันที่พันเห็นเนี่ยเกี่ยวกันอ้ยู่สี่
อุ ยมางามแต่พี่น้องมางามแท
สี่แล้ววันนี้มามา
้
บ่บ่ติงบ่หยังเลย
ปู่เอ้ยอย่าเฝ้าไปใส่เด้อ
แม่น เออตกแล้ว
เอาเอาเอา
อย่าเฝ้าไปใส่เด้อ
บ่
เอาหนึ
ปู่เอ้ย
ได้เฮ็ดหยัง่
ง
มาคือเก่า
เด้อเออ
เฮ้ยมางามแท้น้อ
โอ้แต่เบิ่งตัวนี้สิเกี่ยวมามาเกี่ยวหมู่บ่
มางามแท้น้องามแท้น้องามแท้น้อ
นี่มาเกี่ยวกันอยู่ล่างอีกแล้ว
ปลาในน้ำก็มี
เฝ้าให้เพิ่นไป
เกี่ยวอยู่ไส
เกี่ยวกันอยู่ล่างกันอีกแล้วเบิ่งติล่ะพันกันลงมาเบิ่งนี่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 มาเบิ่ง
อ
เบิ่งนี่ยมมาเบิ่ง
ี
เฮ็ดอัน อยู่กองกันงามๆ
เออ
อันนี้คือบริเวณรอบโบสถ์กลางน้ำพี่น้อง
จะได้ถ่ายเอาภาพอีก
บริเวณรอบโบสถ์กลางน้ำนี่ค่ะงูเขียวสี่เห็นเห็นสี่ตัวค่ะพี่น้อง
อันเอออยู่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 ล็อก
เป็นสี่คือเป็นห้าเนาะนี่เนาะ
ตรงว่าเราบ่กล้าเข้าไปใกล้เนาะ
ปาดเอเล่อยู่
บ่เรียนจั่งใดเดะล่ะ
บ่กองกันอยู่หั้นเลยเออ
ก็อยู่แต่หั้นแหล้ว
อื
ตัวที่สี่ไปทางพู้นบ่
มตัวที่สี่เพิ่นลงขอบ
อืมไปแล้ว
เดี๋ยวก็ขึ้นมาเพิ่นลงน้ำเพิ่นบ่ลงน้ำแม่นติ
อืมแล้วก็กองกันอยู่มันเป็นหาตัวติพัน
อื ม
พันเอ้อล่างหน่อย
จั่งว่า
อันนี้ก็เบิ่งบ่ชัดปานใดเออบ่แม่นหาตัวติอยู่นอนอยู่หั้นหากับตัวเรื่อยไปเออ
มาอยู่นำกันคัก
อืม
อีหลีตั่ว
อืมกองอยู่นำกันเลยไปเบิ่งใกล้ๆบ่กล้าเข้าไปย้านย้านย้านมันดุ
โอ้หลายอย่างคักเดะนี่บ่แม่นน้อยน้อยเดะนี่
โอ้ บริบอกบริวารก็สิมาหมดล่ะมั้ง
ตัวนั้นไปไสบุบ่หั้น
อือๆไปทางพู้นเลย
ไปนำนั้น ไปนำนั้นก็คือจั่งบ่เห็น
สามนั่นแหละตัวนึงสามนั่นแหละเห็นหัวมันยกมาเอ้ยตัวนั้นก็แผ่
คนหัวหลายๆอื้อ
อืม
อ้าวคือแผ่อ้าวกว้างจังวะอ้าว
ก็สิอยู่แต่หั้นล่ะ
เอออยู่เป็นร่องเด้ตัวหนึ่งเห็นบ่
ถ้าเสียถ้าเสียไปกับตาแสดงว่าแน่นอน
เห็นอีกบ่
บ่เห็นมาพี้เดะ
เห็นเห็นตัวนั้นบ่เดี๋ยวไป
อืม
บ่เห็นมาพี้สิอยู่หั้น
ไกลๆเห็นบ่ เออ เห็นอยู่ข้างล่าง
สิสิกองอยู่หั้นเลย
ฮะ
บ่เห็นมาพี้กองอยู่หั้นเลย
คืออั่น อยู่พระธาตุนาดูนเด้พี่น้อง
บ่บ่พูดถึงพูดถึงว่าอันอันอันอยู่ข้างล่าง
พู้นเด้อันหนึ่งอยู่ฐาฐานพู้นอันหนึ่งอยู่ฐานพู้น
โอ้
อันหนึ่งอยู่ฐานล่างค่ะพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ค่ะ ตัวหนึ่งอยู่ฐานล่างค่ะพี่น้อง อันนี้ซูมเอาเด้พี่น้องซูมเอา อันหมู่หนึ่งอยู่ในร่องเนี่ยค่ะ
พันไปหั้นไปถ่ายเอาใกล้ใกล้ในร่องน่ะ
พี่น้องเห็นบ่
ไปถ่ายเอาใกล้ใกล้มันจั่งค่อยชัด
อ่าเห็นบ่ค่ะพี่น้องงูเขียวเพิ่นมากองกันเอเล่อยู่ข้าง
เข้าไปบ่ไปไสดอก เออในร่อง
อยู่ข้างอัน
ปู่เอ้ยย่าเอ้ย
เออจะได้ภาพ
อ่ารอบรอบโบสถ์ค่ะ
มาปรากฏ
โบสถ์กลางน้ำค่ะพี่น้อง
มาปรากฏให้เห็น
กำลังเดินจงกรมอยู่
มาถือศีล
อืม
แม่นมาถือศีลมา
เพิ่นมาเอาบุญนำ
บ่งั้นเพิ่นบ่อยู่จั่งซี้เดะแม่เพิ่นยกขึ้นจั่งซี้เลยว่า ถ้าแม่นอีหลีก็โชว์บารมีให้ลูกให้หลานแหน่ยกขึ้นจั่งซี้เลย
ยากองเอเล่เลย
ถ่ายใกล้ๆ
มาเอาบุญบ่น้อน้อ
ถ่ายใกล้ๆแหน่นาง
นี่เด้นี่ซูมแล้วเด้เป็นหยัง
ย้าน
ขนลุกบ่แม่นย้านขนลุก
ขนคิงลุก
ขนคิงลุก
เพิ่นโชว์บารมี
ยาวยาวเลย
ให้เห็น
ค่ะพี่น้องอยู่รอบโบสถ์วัดสระศิลาค่ะโบสถ์กลางน้ำค่ะพี่น้อง
ย่างมาฮอดนี่แหละพ่อใหญ่เขียว ยกอยู่จั่งซี้แหละจั่งซี้เลย คือคือจั่งทักทายแหม
อยู่นี่สามสามโตค่ะ อยู่ข้างล่างพุ่นอยู่อ่าฐานข้างล่างหนึ่งโตค่ะพี่น้อง
เพิ่นอยู่นี่แต่โดนแล้วติ
งามงามมื้อนี้วันพระมื้อนี้วันแม่ค่ะ อืมญาติโยมมื้อนี้หมอลำอวยพรมาถือศีลอุโบสถก็เลยกำลังเดินจงกรมค่ะพี่น้อง
นั่น บ่หั้นเพิ่นขึ้นมาเทิงสี่หัวเลยเดะป้า
อืม
ยกขึ้นเทิงสี่หัวส่ายจั่งซี้เลยหลาน
ก็เลยมาเห็น ก็เลยมาเห็น
ให้ข้อยนำแหน่
ย่างจงกรมมาฮอดนี่ก็เลย
หือ ยายถ่ายนำแหน่
ขนคิงลุกก็เลยเอิ้นหมู่ตั่ว แต่ว่ารู้แต่ว่าก้าวตามบาทแรกขึ้น
ขออนุญาตบาดคำทายเอาเด้อค่ะเด้
ที่หลาน พอของปู่แบบย่าง
อ
ให้ติดเด้อเด้อพญาหลวงพ่อก็ได้
อยู่ซื่อ แปลกงึดอยู่ดอก
จักโตหน่อย
อยู่ในน้ำเพิ่นบ่อยู่ในอันฐานข้างล่างเพิ่นบ่ขึ้นมาเนาะ
บัดนี้พอแต่ว่าพอแต่เห็นแม่นบ่
แต่ว่าจักโตของยายคือบ่ติด
อั่นถ้าแม่นถ้าแม่นปู่
อยู่นี่สามอยู่
นาง
กับย่าอีหลีก็ยกให้โชว์
อยู่พุ่นหนึ่ง
ยายยายของนาง
บารมีให้ลูกหลานเห็น
ของของยายคือ
ยกขึ้นจั่งซี้
สามบ่
บ่มี
ตั่วบัดนี้
สามหางบ่สามหางเนาะ
อดได้เอิ้นหมู่ได้ตั่วบัดนี้แม่นบ่
อื
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัวไล่ให้ยายนี่เด้อบ่เห็น
ม จ้า
ขอโทษ
ซูมแบบใดป้าน้อย
จ้า
เพิ่นละเพิ่นซูมใกล้ๆอยู่
เดี๋ยวสิ อันนั้นดอก
ของข้อยบ่ติดว่ะ
โอ้ยผู้อยู่อั่นฐานข้างล่างคือบ่ขึ้นมาเนาะ
ขึ้นมาแหน่นิมนต์เด้อผู้ขา
นิมนต์ผู้อยู่ฐานข้างล่างขึ้นมาแหน่ค่ะ
มาถ่ายโลดเด้อยาย